ข่าวปลอม อย่าแชร์ อย่าหลงเชื่อ กินยาคุมแล้วฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทำให้มีโอกาสเสียชีวิตมากขึ้น ตามที่มีการกล่าวถึงข้อมูลในประเด็นเรื่อง กินยาคุมแล้วฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทำให้มีโอกาสเสียชีวิตมากขึ้น ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดย ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ ในกรณีการส่งต่อข้อมูลเตือนถึงความอันตรายของการฉีดวัคซีน โดยระบุว่ากินยาคุมแล้วฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มีโอกาสจะเสียชีวิต ทางราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย ได้ตรวจสอบและชี้แจงว่าข้อมูลณปัจจุบัน ซึ่งรวบรวมจากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในสตรีทั่วโลกและในประเทศไทย ซึ่งมีผู้ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนอยู่ด้วยเป็นจำนวนมาก ไม่พบว่ามีการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันแต่อย่างใด โดยยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนที่มีเอสโตรเจนเป็นส่วนประกอบได้แก่ ยาเม็ด ยาฉีดคุมกำเนิด และยาแผ่นปิดผิวหนังคุมกำเนิด มีผลเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันได้มากกว่าผู้ที่ไม่ได้ใช้วิธีการดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตาม ภาวะดังกล่าว พบได้น้อยมากในสตรีไทย และยังพบได้น้อยกว่าในสตรีตั้งครรภ์ซึ่งมีระดับเอสโตรเจนสูงมากตามธรรมชาติ ซึ่งผู้ที่ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนทุกชนิด สามารถรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ โดยไม่จำเป็นต้องหยุดการใช้ ทั้งนี้หากมีความลังเล และต้องการหยุดใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมน ควรใช้วิธีการคุมกำเนิดอื่นๆ มาทดแทนเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย และวิธีการป้องกันตนเอง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ดี ซี ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งสี่สองสอง บทสรุปของเรื่องนี้คือ จากการศึกษาวิจัยการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในสตรีทั่วโลกและในประเทศไทย ซึ่งมีผู้ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนอยู่ด้วยเป็นจำนวนมาก ไม่พบว่ามีการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันแต่อย่างใด หน่วยงานที่ตรวจสอบ ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย กดแชร์ข่าวเพื่อไม่ให้สังคมตกเป็นเหยื่อข่าวปลอม